ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน One Piece Card Game หนึ่งครั้งนะฮะอยู่พวกเราครับ FRG นั่นเองนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ฮะเราอยู่ที่ Merlin Board Game Cafe ฮะเป็นการแข่ง on Discord นะผมเป็นคู่ระหว่างมิสเตอร์หนอนหนังนะผมและคุณเวอร์ดัสนั่นเองนะครับผมก็ทางฝั่งของพี่ท็อปหนอนหนังเนี่ยมาเป็น deck Big Mom นะครับผมเหลืองดำนะครับผมส่วนคุณเวอร์ดัสมาเป็น deck Smoker ฮะสีดำล้วนนะครับผม ก็งี้ก็ทางฝั่งของพี่ท็อปจะเป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับผม การ สู้กันนะครับผมระหว่าง deck ที่มีสีดำผสมด้วยฮะ มาดูกันฮะพี่ท็อปหนึ่งต้อง active ฮะแล้วผ่าน turn เลยฮะ ยังไม่มีอะไรลงในช่วง curve แรกฮะ ก็ turn ทางฝั่งคุณเวอร์ดัสครับผมสองต้อง active ฮะ ผ่านเช่นกันฮะไม่มีอะไรลงเช่นกันครับผม กลับมาที่ทางฝั่งของพี่ท็อปหนอนหนังฮะสามต้อง active ครับผมแล้วเอา lead หวดก่อนเลยฮะห้าพันฮะขอเคาน์เตอร์หนึ่งพันครับผม มีสามต้อง active ฮะ มาดูกันนะครับผม และหลายสามมาเป็นฟุคุโร่ครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่า เป็นตัวที่ไม่ถูก เค โอ อย่างนี้นี่ ทางฝั่งคุณเวอร์ดาสก็ทำได้แค่ตีเคลียร์แล้วฮะ สำหรับถ้าเจอ blocker ประเภทฟุคุโร่ฮะเจอสีดำด้วยกันก็จะประมาณนี้ฮะแล้วเอา leader หวดห้าพันครับผมทางฝั่งของพี่ท็อปหนอนหนังก็ละเทปไปเลยฮะและไล่สีมาเป็นโอ้โห คิซารุฮะ เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายฮะลงมาแต่ blocker ที่เป็นตัวแข็งทั้งนั้นเลยฮะตาม curve เลยครับผม curve สามดงพี่ท็อปลงมาเป็นฟุคุโร่ฮะสี่ดงทางฝั่งของคุณเวดาสลงมาเป็นคิซารุฮะ เรียกได้ว่ายืนแข็งทั้งคู่เลยครับผม และทางฝั่งพี่ท็อปฮะเอา leader ตีไปก่อนห้าพันฮะ ขอเคาน์เตอร์หนึ่งพันนะผม ทางฝั่งคุณเวดาสให้มาเป็นฟุคุโร่ฮะ และลายห้าครับผมโอ้โหมาเป็นฮินะฮะ blocker นะผม power หกพันฮะ เป็น blocker ที่ตัด wave ได้นะในส่วนของฮินะครับผม ยืนค่อนข้างหนาด้วยฮะ แต่ว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์ ไม่ถูก เค โอ นะครับผม แล้วทางฝั่งคุณเวอร์ดัสครับผมติดหนึ่งด้งให้ Smoker ฮะ ลด cost ฮินะไปครับผมแล้วลงมาเป็นกราฟครับผม ลายห้าฮะ rest ตัวเองนะผมทำการทิ้งมือหนึ่งใบครับผม และทิ้งเป็นซาคาสกิฮะ เค โอ เอา ฮินะไปเลยฮะ และเอา leader หัวครับผมหกพันฮะ ขอเคาน์เตอร์สองพันครับผม ทางฝั่งพี่ท็อปก็ให้มาเป็นเวอร์โก้ฮะเคาน์เตอร์สองพันครับผม และผ่าน turn เลยฮะ ทั้งสองฝ่ายก็จะเก่งเก่งกันนิดนึงฮะเพราะว่า Blocker ของทั้งสองฝ่ายเนี่ย สวนกันไม่ได้ฮะ เค โอ ใส่กันไม่ได้นะผม concept จะคล้ายๆกันฮะ แต่ว่าทางฝั่งของพี่ท็อปนี่ก็มี engine ในการเติม life แล้วก็ยิง life ทางฝั่งของคุณเวอร์ดัสอยู่นะฮะ ก็ต้องมาดูกันนะว่าจะสามารถงั้นเอาประสิทธิภาพของสีเหลืองมาใช้ได้หรือเปล่าฮะทางฝั่งของพี่ท็อปฮะ ใน turn นี้ฮะ และติดหนึ่งโด้งให้กับ Big mom ครับผม หวดไปเลยฮะหกพันฮะ ขอเคาน์เตอร์สองพันฮะ ไม่สนใจในส่วนของ ตัวของกราฟเลยฮะ แล้วคุณเวอร์ดาสครับผมเอาเป็นคิสรุบล็อกฮะแล้วแจกเคาน์เตอร์หนึ่งพันฮะเนื่องจากบนบอร์ดของพี่ท็อปนี่ไม่มีตัวตีครับผม ก็เลยกล้าที่จะบล็อกระบบพลังไปเลยฮะ และพี่ท็อปครับผมจ่ายหกฮะมาเป็นซาคาสกิครับผม ทิ้งซาคาสกิฮะทำการ เค โอ character ค่าคอร์สห้าหรือต่ำกว่าฮะ เค โอ กราฟทิ้งไปเลยครับผม เรียกได้ว่าตัวไหนที่ เค โอ ได้นี่ทั้งสองฝ่ายนี่ก็ เค โอ ทิ้งหมดเลยฮะ คราวนี้พวกคิซารุหรือว่าฟุคุโร่นี่เรียกว่าเป็นสมบัติของ บอร์ดของทั้งสองฝ่ายเลยฮะรักษาไว้ยังชีพครับผม มาดูทางฝั่งของคุณเวอร์ดัสบ้างฮะ turn นี้น่าจะเป็นแปดด้ง active ฮะ และเอา leader หวดไป ห้าพัน ฮะ ถ้าตาม tempo นี่มีโอกาสที่เป็นฟูจิโทระฮะแต่ว่า ดูจากมือแล้วพี่ท็อป มืออาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่ให้ดิสฮะแต่ว่าลงมาเพื่อลดคอนก็ไม่ได้ดูแย่นะครับผม เอามารอลดคอนใน turn หน้าๆฮะ แต่จังหวะนี้ฟังจากเสียงใน Discord ไม่ได้มีการถามมือกันฮะ คาดว่าไม่น่าจะมีนะผมคุณวดาสฮะ ต้องมาดูกันฮะว่าจะมีขาบุกมาในแบบไหนฮะ พอจังหวะนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังดูกักๆกันอยู่นะฮะยังไม่ลงใบบอมอะไรลงมาฮะ แต่ทางฝั่งคุณวดาสเองก็ต้องหาวิธีการเคลียร์ซาคาสกินะผม เอาแต่จังหวะนี้ครับผมคิซารุฮะ ปวดไปที่ lead ฮะ ทำ wave พยายามกดดันพี่ท็อปครับผม และไล่ห้าเป็นบรูโน่ฮะแล้วจ่ายอีกสามเป็นฟุคุโร่ฮะโอ้โห spam blocker รัวๆฮะ แต่ว่าทางฝั่งของบรูโน่เนี่ยไม่ได้ติดโด้นะผมฉะนั้นจะจะได้แค่เอฟเฟกต์เมื่อ เค โอ นะฮะ จะไม่ได้เอฟเฟกต์เป็น blocker นะผม มาดูกันฮะ แต่จังหวะนี้ก็ถือว่าได้ทีของทางฝั่งของพี่ท็อปเนี่ยจะเคลียร์คิซารุเลยหรือเปล่าฮะ อาจจะเป็นช็อตที่จะได้ลุมตีคิซารุฮะ แต่ว่าเป็นช่วงก้าวด้งของพี่ท็อปเองก็มีโอกาสนะครับผมที่จะมาเป็น ในส่วนของ เอ่อ คาตาคุรินะครับผมติดขาดนิดนึงขออภัยไว้ด้วยฮะ แต่ว่าถ้าได้คาตาคุริไปอาจจะไม่มีขารับให้ตัวเองนะฮะ มารอดูกันครับผม จะมาเป็นตัวอะไรฮะทางฝั่งของพี่ท็อปฮะ พอ life ตอนนี้ก็ถือว่าทางฝั่งของพี่ท็อปนี่โดนกดดันพอสมควรนะฮะ life ตอนนี้ไปอยู่ที่สองแล้ว ในขณะที่คุณเวอร์ดาร์เองก็ life สี่ฮะ พี่ท็อปเองก็ต้องเร่งเคลียร์ ในพวกของตัว curve ใหญ่พยายามสแปมลงมาให้ได้ฮะ เพราะ late game ถ้าจะเติม life จากเอฟเฟกของ Big Mom เอง ก็ต้องใช้ด้งถึงสี่ด้งนะฮะ และจังหวะนี้ฮะเอาคิซารุหวดเลยฮะเออขออภัยฮะเอาซาคาสกิหวดที่คิซารุฮะเจ็ดพันครับผมขอเคาน์เตอร์สองพันฮะ ทางฝั่งคุณเวอร์ดัสให้เป็นคาริฟ่าครับผมเคาน์เตอร์สองพันฮะ มือเหลือสองใบฮะ คุณเวอร์ดัส ทางฝั่งพี่ท็อปเองอาจจะเล่นแบบไม่ให้มือทางฝั่งคุณเวอร์ดัสก็ได้ฮะ ถือว่าตัดมือไปเยอะอยู่ครับผม ทางสองฝ่ายก็พยายามที่จะแจกมือให้กันฮะไม่อยากให้ มือตัวเองเยอะขนาดที่ฟูจิโทระลงมาแล้วโดนดิสฮะ นี่มีการ manage ดงนิดนึงฮะ และติดไปสามดงฮะที่ leader ฮะ แปดพัน ไปที่คิซารุครับผม แล้วได้บล็อกมาเป็นฟุกุโร่นะฮะ และไล่มาเป็นซาคาสกิครับผม ทิ้งมือหนึ่งไปฮะ เค โอ บูโน่ครับผม แล้วคราวนี้บูโน่ถูก เค โอ ไปฮะก็โดดขึ้นมาเป็นฟุกุโร่ฮะเอฟเฟกต์เมื่อถูก เค โอ ฮะ และเอาฟุคุโร่ตีไปที่ฟุคุโร่ฮะขอเคาน์เตอร์พันหนึ่งฮะตัดมือได้มากที่สุดฮะ ทางฝั่งคุณเวอร์ดาสก็ให้มาเป็นคาคุเลยฮะเคาน์เตอร์หนึ่งพันฮะ เข้า turn คุณเวอร์ดาสครับผมตอนนี้มีมือมีสองใบแล้วฮะ เข้าทีของคุณเวอร์ดาสที่จะตัดบอร์ดของ ท็อปเองมากแล้วฮะ แต่ว่าทางฝั่งพี่ท็อปเองเนี่ยมีซาคาสกิที่ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับมี power เจ็ดพันฮะ อาจจะตัดยากประมาณนึงเลยฮะ และเหมือนจะไล่มาสามฮะเป็นฟุกุโร่อีกหนึ่งใบหรือเปล่าฮะ แล้วมาเป็นทาชิงิครับผม ทำการ rest ตัวเองฮะลดไปที่ซาคาสกิตัวที่ active อยู่นะครับผม แล้วก็ติดลง smoker ฮะ ลด cost ไปอีกหนึ่งครับผมซาคาสกิที่ active อยู่เหลือ cost สามฮะ ทางฝั่งพี่ทอมตอนนั้นมีการขอสลับ art เล็กน้อยฮะ บอกว่า art นี้ห่วงนะผมสำหรับพี่เอนะครับผม ทางฝั่งของพี่น้องหนอนหนังเองก็มือสามใบฮะเอาจริงๆมือน้อยกันทั้งคู่เลยฮะ ตอนนี้ฮะ แล้วติดเพิ่มอีกหนึ่งด้งฮะ ตี เจ็ดพัน ไปที่ซาคาสกิที่ ที่ rest อยู่นะครับผมขอเคาน์เตอร์พันหนึ่งฮะ ทางฝั่งพี่ท็อปให้มาเป็นคาลิฟ่าเคาน์เตอร์สองพันเลยฮะ แล้วเอาคิซารุฮะ ตีตัดไปที่ฟุคุโร่เลยครับผม ขอเคาน์เตอร์สามพันฮะก็พี่ท็อปปล่อยตายไปเลยฮะแล้วลงมาเป็นคาคุครับผม ไล่ห้ามาฮะ เค โอ มาเป็นซาคาสกิครับผมที่ active อยู่ฮะพอโดนลด cost ไป สาม cost แล้วฮะ เป็น เป็น turn ที่ได้เคลียร์บอร์ดหนักๆเลยฮะสำหรับคุณเวอร์ดาสครับผม แต่ว่า ตอนนี้มือหมดแล้วนะครับผม เท่ากับว่า turn นี้นี่ มีโอกาสที่จะโดนเคลียร์ คิสรุได้นะฮะ เพราะมี blocker แค่ใบเดียวฮะแล้วมือศูนย์ฮะผม แบบนี้อาจจะ control อยู่ก็ได้นะฮะ คราวนี้ฮะต้องมาคำนวณแล้วฮะ และทางฝั่งของพี่ท็อปฮะตีห้าพันฮะเอา leader ครับผมตีไปที่ทาชิงิฮะ ตัดตัวที่ ลดคอได้ฮะแล้วเอาซาคาสกิฮะตีตัดไปที่คิซารุฮะทางฝั่งของคุณเวดาฮะเอาฟุคุโร่บล็อกไปเลยฮะ และจ่ายสิบครับผมมาเป็น Big mom ครับผม โอ้โห trash life คุณเวอร์ดาสไปฮะแล้วเติม life ให้ตัวเองครับผม เริ่มปล่อยเออขออภัยฮะเริ่มปล่อยใบบอมแล้วฮะ ทางฝั่งของพี่ทอมฮะ โอ้โหตัดเกมขั้นสุดเลยนะครับผม ไม่ยอมตี life ให้มือเลยฮะทางฝั่งของพี่ทอมฮะ แล้วตัวลงตัวบอมมาอย่างนี้ฮะทางฝั่งคุณเวอร์ดัสอาจจะ เค โอ ได้ลำบากเลยฮะ อาจจะต้องหาวิธีการเคลียร์ในส่วนของซาคาสกิที่นอนอยู่นะฮะ โดนใบบอมอย่างนี้ เหนื่อยแล้วฮะ เวอร์ดัสฮะ แล้ว manage ด้งครับผม เต็มสำหรับขาบุกของตัวเองฮะ เพราะมือหนึ่งใบอย่างนี้นี่ จะหาวิธีการ เค โอ นี่คงยากฮะคงต้องตีตัดอย่างเดียวนะครับผมคุณเวอร์ดัส มาดูกันฮะ แล้วติดสีด้งไปที่ smoker ฮะ lead อ่า smoker leader ฮะตีไป เก้าพัน ฮะที่ซาคาสกิครับผมขอเคาน์เตอร์ สามพัน ฮะ เรียกได้ว่ากะขอปล้นมือพี่ท็อปเลยฮะแต่จังหวะนี้ปล่อยตายไปเลยฮะ ดูกันนะผม ยังเหลืออีกหกด้งฮะ แล้วก็ในส่วนของคาคุเองตอนนี้ยังไม่ได้ตีนะครับผม แต่ว่าทางฝั่งของคุณเวอร์ดัสเอง เลือกที่จะ บุกกดดันไปนะฮะ ติดสองด้งให้กับ อ่าคิซารุฮะ ตีไป เจ็ดพันครับผม ทางฝั่งพี่ท็อป take ไปฮะ และไล่สี่ลงมาเป็นคิซารุอีกหนึ่งใบครับผม โอ้โห เลือกที่จะเก็บคาคุไว้นะฮะ ทางฝั่งคุณเวอร์ดัสครับผม ดูกันฮะ ทางฝั่งพี่ท็อปฮะ จังหวะนี้มีมือสี่ใบนะครับผม life อยู่ที่สองฮะ ยังใช้งานเอฟเฟกต์ของบิ๊กมัมไม่ได้ฮะ แล้วเอา leader ตีไป ห้าพันฮะ ทางฝั่งคุณเวอร์ดัสบล็อกไปเลยฮะ แล้วทางฝั่งของพี่ท็อปฮะ เอาบิ๊กมัมเคาะสิบฮะ เคาะไปที่คิซารุฮะ และไล่สิบครับผม มาเป็นบิ๊กมัมอีกหนึ่งใบฮะ โอ้โห เคาะสิบฮะ เพิ่ม life ตัวเองแล้วก็ trash life ของคุณเวอร์ดัสฮะ แล้วคุณเวอร์ดัสไม่ได้มือฮะ ไม่มีมือเล่นเลยฮะ มีมือเล่น turn ละใบครับผม โอ้โห เจตนารมณ์ชัดเจนมากครับพี่ทอมฮะ ไม่ติดด้งสักใบฮะสำหรับ leader ฮะ เคาะมาตรงๆห้าพันฮะ ค่อนข้างชัดเลยว่าจะเล่นตัว curve ใหญ่แน่นอนฮะ แล้วมาเป็นบิ๊กมัมสองตัวอย่างนี้นี่ สีดำเจอด้วยกันนี่เหนื่อยนะครับผม ต้องมาดูกันว่าคุณเวอร์ดัส มือหนึ่งใบเป็นอะไรนะฮะ แล้วจะลองลงทุนเล่น ไปตีบิ๊กมัมเลยหรือเปล่าฮะ หรือว่าจะเลือกที่จะบุกตีกดดัน ทางฝั่งพี่ท็อปไปเลยฮะ แล้วติดสี่ด้งฮะ ตี เก้าพัน ไปที่ leader ครับผม ขอ ห้าพัน ฮะ กดดันแล้วฮะ ทางฝั่งคุณเวอร์ดัสครับผม ถ้าไม่ตีก็ไม่ชนะนะฮะ ทางฝั่งพี่ท็อป take ไปฮะ life เป็นสองต่อสองแล้วครับผม และลายสี่ครับผมมาเป็นคิซารุอีกหนึ่งใบครับผม โอ้โห turn นี้คุณเวอร์ดาสฮะคิซารุมาเต็มนะครับผม ต้องมาดูกันฮะว่าจะมีขารับพอหรือเปล่าฮะ มาดูทางฝั่งของพี่ท็อปกันบ้างฮะ มีขาบุกที่แรงอยู่ฮะ cost สิบสองตัวฮะ แต่ว่า turn นี้น่าจะยังปิดไม่ได้แน่ๆนะครับผม เพราะว่า คุณเวอร์ดาสเองนี่มี blocker สองใบฮะ เต็มที่เข้าแค่สองชิ้นฮะ ยังไงก็โดนบล็อกอยู่แล้วฮะ แถมวิธีการเคลียร์เต็มที่ก็เป็นคาตาคุริครับผม ซึ่งก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นนะฮะ การที่ดีดเอาคิสรุกับ ไปที่ life ฮะ เท่ากับว่าเพิ่ม life ให้คุณเวอร์ดาสอีกฮะ ก็ยังมีขารับที่แน่นอยู่นะผมคุณเวอร์ดาสฮะ แต่ว่าจะได้เล่น มือหนึ่งใบต่อ turn นี่ ลำบากฮะแล้ว มาท่าเดิมอีกแล้วครับผม ห้าพัน leader ฮะ คุณเวอร์ดาสฮะ จะ take หรือว่าจะบล็อกครับผม ถ้าบล็อกก็ตัด wave ไปได้ฮะ แต่โดนบิ๊กมัมซ้ำแน่นอนฮะ มาฮะ เลือกบล็อกครับผม สาขาเอ่อขออภัยฮะคิสรุว่าบล็อกไปฮะ แล้วยังลอกฮะ แล้วคราวนี้โดนซ้ำจริงด้วยฮะ บิ๊กมัมคอสสิบฮะ ตีซ้ำไปเลยฮะ ก็คิสรุก็ถูก เค โอ ไปนะผม แล้วเอาบิ๊กมัมตีไปที่ lead แล้วฮะ ทางฝั่งคุณเวอร์ดัสก็ take ไปครับผม และไล่มาอีกสิบครับผม โอ้โห มาเป็นคูซันฮะ โอ้โห มีแต่ใบบอมบอมฮะ พี่ท็อปนอนหนังฮะ ไล่สิบมีสองหน้าครับผม เป็นไปได้ฮะ ตัดเอาคาคุไปฮะคูซันฮะ คราวนี้ โอ้โห ท็อปนอนหนังฮะ กะเอารอดชัวร์ฮะ ถ้าตัด wave ไปได้ฮะ จากบนบอร์ดตอนนี้เข้าแน่ๆแค่ ถ้าสมมติตั้งใจตีมาสอง wave ก็ take ได้สองฮิตฮะสำหรับสำหรับพี่ท็อปฮะ มีรับอยู่สองครับผม แล้วพอเป็น lead smoker อย่างนี้ฮะ ไม่น่าจะมี wave แน่นอนฮะ บวกกับบอร์ดของพี่ท็อปเองแน่นมากฮะ อื้อหือ เจอแบบนี้ไปหนักพอสมควรนะฮะ บอร์ดนี้ยากมากครับผม ถ้าจะแก้ฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าคุณเวอร์ดัสเองก็ มาเจอ ดำเหลืองที่มีสีเหลืองหนักๆแน่นๆอย่างบิ๊กมัมนี่ก็ โอ้โห พอโดนยิง life เข้าหนักๆนี่เหนื่อยฮะ เหมือนโดนตัดมือไปในตัวฮะ และเล็กสีดำที่โดนตัดมือฮะ เล่นยากแน่นอนนะผม จังหวะนี้ฮะ ลายสี่มาเป็นคาริฟ่าครับผม จั่วสองทิ้งสองฮะ และเลือกลดคอได้ครับผม จังหวะนี้ก็ เลือกทิ้งเป็นซาคาสกิกับอีไบนี่มองไม่เห็นนะ พอดีมันหลุดไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าไม่ได้บอกนะฮะเรียกว่าลดคอร์สตัวใดนะฮะ อาจจะแค่อยากเปลี่ยนมือเฉยๆนะสำหรับคุณเวอร์ดัสฮะ มาครับผม น่าจะบุกลำบากแล้วฮะ แล้วเอา leader bit ฮะห้าพันฮะ ทางฝั่ง พี่ท็อปฮะ take ไปฮะ life ตอนนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วฮะ และไล่ห้าเป็นคาคูแล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของพี่ท็อปหนอนหนังครับผม กับ turn นี้ที่น่าจะเป็น turn ปิดแล้วฮะเพราะมี cost สิบถึงสามใบครับผม โอ้โห ลงใบบอมมา สาม turn ติดอย่างนี้ เหนื่อยแน่นอนนะครับผม และโอ้โห ติดสามตรงฮะ ตีแปดพันไปฮะทางฝั่งคุณเวอร์ดาส take ไปเลยฮะ แล้ว Big mom ตีไปต่อฮะ เอาคิสรูบอกครับผมหมื่นสองฮะ แล้ว Big mom อีกหนึ่งตัว take ตีมาฮะ แล้วก็ต้องปล่อยไปฮะ เพราะว่าคุณเวอร์ดาสนี่ ไม่ไหวแล้วครับผม โดนตัดเรื่อยๆฮะ ผู้ชนะเป็นฝ่ายของพี่ท็อปหนอนหนังครับผม ก็สำหรับครั้งนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากติดต่อสอบถามนะครับผม หรือว่าอยาก request deck ไหนมานะผมก็สามารถที่จะติดต่อมาที่หน้าเพจ CyberPro โอ พี ที ซี จี ได้เลยนะครับผม หรือว่าไปคอมเมนต์ที่หน้า community ของทาง Channel ก็ได้นะครับผม และท่านใดฮะสนใจงานแข่งดีๆแบบนี้นะครับผม หรือว่าสนใจสินค้าการ์ดเกมนะผมก็สามารถที่จะดูตามร้านที่ได้ description นี้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้พวกผมขอลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้ากราบสวัสดีครับผม